โอ้โหพี่น้อง มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้ครับ มาสดๆกับบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบนี้ เห็นไหม ใครที่จะมีโอกาสได้ชมแบบนี้ มันสุดๆจริงๆฮะนี่โอ้ ฝูง จระเข้ <laughs> ลุมกินปลา มองสิว่าปลาอะไร
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆบรรยากาศแบบนี้ครับ ตื่นมาจิบกาแฟกันนะ เนี่ยบรรยากาศ ตรงสะพานของ แฟลต6ไปแฟลต7แฟลต8เนี่ยหรือว่าข้ามไปฝั่ง โรงยิมนะของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะเนี่ย บรรยากาศดีฮะชายคลองฮะ ดูแล้วสบายตาเพลินตายามเช้า อากาศกำลังดียังไม่ร้อนว่างั้นเถอะนะ เมื่อวานก็มีฝนสาดมาหน่อยแต่ว่าไม่ได้แรงฮะ ก็ นิดๆหน่อยๆมันตกบางโซนฮะโซนเราไม่ เดี๋ยววันนี้พามาชม บรรยากาศที่หลายคนไม่เคยเห็นนะริมคลองฮะเนี่ยโอ้โหต้นกล้วยสวยแต่ว่า ลองดูข้างล่างเลยฮะนะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เหมือนเราชมบ่อจระเข้เลยฮะเนี่ยเห็นไหม ไม่อยากจะนับว่ากี่ตัวนะนับ10 เป็น10ฮะเป็น10ดูฮะ เนี่ย เจ้าจระเข้ยักษ์เนี่ยได้ปลาบึกมากินเนี่ย เห็นไหมฮะปลาบึกตัวใหญ่เลย โอ้โห เนี่ยถึงกับอึ้งเลยครับโปรดิวซิตมาบอกว่าอึ้งเลยเจอไม่น่า เป็นไงเคยเห็นไหมเพื่อนตัวใหญ่แบบเนี้ย ปลาบึกเราก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นเลยมาไงวะเนี่ยปลา
มีเขาบอกว่าวันก่อนก็มีตายตั้ง80 โลอ่ะ เนี่ยก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยแหละ เนี่ยโอ้โหดู คือบ่อของเราเนี่ยมันเป็นบ่อใหญ่ฮะ บ่อน้ำที่กว้างมากเลย เดี๋ยวน้าเล็กให้ดูว่ามันกว้างยังไงนู่น กว้างไปนู่นยาวเป็น 300-400 เมตร แล้วก็ไปตรงบ่อลึกตรงนู้นอีกโอ้โห ลึกมาก แล้วก็ใหญ่กว้างมากนะ น้าเล็กก็ถ่ายให้ชมประจำนะโน่นก็ยังมี เจ้าจระเข้นะโห ว่ายกำลังว่ายมานะ วันนี้ จิบกาแฟชมบ่อจระเข้ กำลังโอ้โห ดูฮะล่ากันไป เนี่ย มันฝูงก่อนเนี่ย มันเป็นยังไงมัน ลากไปกินตัวเดียวมันอร่อยอะ และไอ้พวกนี้ก็ทะเลาะกันนะ แม่มันยังไงกัน เนี่ย ตัวนี้มันคือมันจะกัดยากเพราะมันเหนียว มันต้องมีตัวช่วยดึงอะนะ มันต้องพึ่งพาอาศัยการ ต้องให้สอน งับอยู่งั้นก็ไม่ได้กินน่ะ นะ เนี่ย มันต้องช่วยกันดึงช่วยกันทึง นะ นู่นนะโอ้มีติดปากได้กินหน่อยเอ้า ดูน้ำขุ่นคลักเลย คือพวกนี้มัน ฟันมันไม่คมฮะมันเป็นสัตว์ที่ ถือว่า กินอะไรมันก็จะกลืนเลยไง มันบังเอิญว่าได้ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกันฉีกช่วยกันกัด หรือว่าปลาเนี่ยต้อง เน่านะ ที่มันเนื้อมันเปื่อยยุ่ยอ่ะเนี่ยว่าสัตว์กินซากมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันไม่เหมือนสัตว์ที่กินเนื้อนะ ดูฮะโอ้ยดูฮะดู มัน โอ้ เราก็พลอยตกใจไปด้วยแหม โดดงับกันเนี่ย อ้าว ไปไปมามา ทิ้งเหยื่อซะงั้น อ้าวหาเรื่องกัดกันเล่นแม่ ดูฮะไอ้ที่อยู่รายล้อมกันนี่ก็เต็มไปหมดเลย เนี่ยอยู่อย่างนี้ก็ถือว่าธรรมชาติในธรรมชาตินะครับ เหมือนเราอยู่ในแบบ บ่อจระเข้จริงๆเลยเนี่ย ถือว่าเยอะมากเลยฮะตัวเงินตัวทองเนี่ย ขยายพันธุ์เร็วมาก อนาคตคิดว่าคงต้องมีขบวนการจัดการนะถ้าไม่จัดการนี่คือเต็ม เยอะแยะยัวเยี้ย เขากลายเป็นสัตว์คุ้มครองนะฮะนะ ตาม กฎหมายพรบคุ้มครองสัตว์นะ ปี 2535เนี่ย ห้ามทำร้ายห้ามเลี้ยงห้ามอะไรพวกเนี้ย ใครที่ เลี้ยงหรือว่าใครที่ ไป อะไรนะ ใครที่ ค้าขาย หรือทำร้ายพวกนี้ โดนโทษหนักนะฮะ โอ้โหเฮ้ยตัวใหญ่มาเว้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่มา เอาแต่ ตัวลงใหญ่จริงป่ะน่ะ ใหญ่แต่ตัว กลัวฝูงนะ เนี่ยโทษปรับนะฮะ 40,000 บาท จำคุก4 ปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ลองเข้าไปดูฮะนะ กฎหมายของ เกี่ยวกับพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ย แต่ว่ามันเยอะจัดมันก็ไม่ไหวครับอยู่ในชุมชนเนี่ย แล้วต่อไปเนี่ยมันจะเยอะมากกว่านี้ เพราะมันออกไข่เนี่ยโอ้โห ตัวละนะ 15-30 ฟอง ลองคิดดูถ้าสัก10 ตัวเนี่ย ปีหนึ่งก็200-300โอ้โห แล้วรอดไปสัก 10% ก็จะ 20-30 มันก็ไม่ธรรมดาฮะฉะนั้น ก็ คงต้อง <coughs> หาหน่วยงานมาช่วยควบคุมดูแลนะหรือว่าเอาไปปล่อยในจุดที่เหมาะสมว่างั้นเถอะ ครับผมสำหรับเช้านี้นะ พามาจิบกาแฟกันชมบรรยากาศแบบ เรียลไทม์แบบสดๆนะ เนี่ย ชม ตัวเงินตัวทองหรือว่าพี่จระเข้ นั่นเลยก็จะใช้ชื่อว่าเฮยักษ์นะ มาชมแบบบรรยากาศแบบเรียลไทม์นะ สดๆจริงๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ